แกใจร้อนดิวะเดี๋ยวมันก็เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนตอนไอ้ภูผาหรอก
อภัย นายเชื่อพี่ลาดหน้าเหรอ
เปล่าฉันเชื่อแก เอาตรงๆนะ คือฉันแค่อยากได้ยินคำยืนยันจากแกว่าแกไม่ได้ไปยุ่งกับน้องสองคนจริงๆ
ผมไม่ได้ยุ่ง ผมแค่เป็นห่วงน้องสองคน แบบที่รุ่นพี่เป็นห่วงรุ่นน้องไง
เอาก็ถ้าดีอย่างนั้นฉันก็สบายใจ
ถ้าฟุตดูแลสีน้ำไม่ได้อะ แล้ววันหนึ่งเกิดเลิกกันขึ้นมา ผมก็ไม่ผิดนะ
คือแกหมายความว่าไงวะ คือถ้าน้องเขาสองคนเกิดเลิกกันขึ้นมาแกจะกลับไปหาน้องสีน้ำหรือไง
วันหน้าเราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็ได้แค่หวังนะ ว่าไอ้ฟุตมันจะดีพอ
ผมว่าผมดีพอ พี่มังกรครับผมขอคุยด้วยหน่อย
มีอะไรอ่ะ
ผมอยากให้พี่พูดความจริง ถ้าพี่เป็นลูกผู้ชายพอพี่ต้องไม่โกหก
ว่ามาสิ
พี่อยากแย่งสีน้ำไปใช่ไหม พี่ถึงมายุ่งเรื่องของผมกับสีน้ำอะ
เปล่า
ผมจะถามพี่อีกครั้งหนึ่ง พี่ยังชอบสีน้ำอยู่ใช่ไหม
เปล่า
แล้วพี่จะปฏิเสธไปถึงไหนอะ ในเมื่อการกระทำของพี่ก็เห็นเห็นกันอยู่อะ
เอาเวลาพูดกับพี่อะ ไปดูแลแฟนตัวเองให้ดีก่อนไหม คนเป็นแฟนกันอะ ควรจะดูแลความรู้สึกกันเด็ก ทำเป็นเพื่อนแบบเดิมอะ มันไม่ได้นะน้อง
ไม่ต้องมาสอนผมหรอกพี่ ผมคือขลุ่ยผิวผมรู้ดีว่าต้องทำยังไง
ขลุ่ยผิว อืม รู้แล้วทำไมยังเป็นแบบเนี้ย ถ้าพี่รู้แบบเนี้ยนะ พี่ไม่ปล่อยสีน้ำให้แกหรอก
พี่ก็ยอมรับแล้วนี่ ถ้าพี่ชอบสีน้ำพี่ก็บอกมาตรงๆเถอะ ยังไงก็รู้กันอยู่ว่าสีน้ำยังรู้สึกกับพี่อะ ถ้าพี่แน่จริงพี่ก็บอกมาเลยผมยกให้
หยุด มีเรื่องอะไรกันอะ ชกกันทำไม
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเล่าให้ครูฟังสิ นี่ถึงขนาดต้องชกต่อยกันในโรงเรียนเลยเหรอ มังกร เราเป็นถึงประธานนักเรียนนะต่อยกับรุ่นน้องกันได้ยังไงฟลุต เราก็เป็นรุ่นน้อง ปีนเกลียวขึ้นไปต่อยกับรุ่นพี่เขาเหมาะสมเหรอ ไม่รู้อะ เรื่องนี้ครูต้องรู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเล่ามา
ผมขอโทษครับ
ครูถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ฟุตเล่ามามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เรื่องส่วนตัวครับ
ตกลงไม่พูดใช่ไหม ไม่พูดนี่โดนทั้งคู่นะ ยังไง ถามสีน้ำก็ได้สีน้ำเล่าให้ครูฟังเธออยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเลย
หนูไม่รู้ค่ะ หนูเข้ามาตอนเขาชุลมุนกันอยู่
นึกแล้ว ถ้าอย่างนั้นครูก็คงจะเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องลงโทษเธอทั้งสองคนโทษฐานที่ทะเลาะวิวาทกันภายในโรงเรียน มังกร เอาจริงๆแล้วเนี่ย เธอจะต้องถูกปลดจากการเป็นประธานนักเรียนนะรู้ไหม แต่ในเมื่อตอนนี้มันยังหาตัวคนที่กระทำผิดไม่ได้อย่างชัดเจนจริงๆ ก็คงจะต้องคาดโทษกันเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเชิญผู้ปกครองมาพบด้วย
ฟลุต
จะให้บอกอีกกี่รอบอะก็เขาเป็นคนต่อยฉันก่อนอะ
ก็ฉันก็บอกแล้วว่าฉันไม่รู้ ฉันมาเห็นตอนที่ทะเลาะกันแล้ว
แล้วแกยังเป็นแฟนฉันอยู่หรือเปล่าฮะ ถ้าเป็นแฟนกันก็ไม่ช่วยจริงดิ แกยังชอบเขาอยู่ใช่ไหม
ทำไมพูดแบบเนี้ย ฉันทำอะไรผิด ก็ฉันก็พูดตามที่ฉันเห็น ถ้าแกทำผิดฉันต้องเข้าข้างแกเหรอ
แล้วไหนแกบอกว่าเป็นเพื่อนกับเป็นแฟนต้องแตกต่างกันไงเป็นแฟนกันต้องช่วยกันดิแต่แกทำเหมือนว่าฉันเป็นเพื่อนมากกว่า
ก็ใช่แต่เรื่องนี้มันเอามารวมกันไม่ได้
ก็ทีแกทำได้ทีฉันทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
นี่แกยังเป็นคนเดิมอยู่หรือเปล่า
ฉันอยากให้แกเป็นเหมือนคนเดิมตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันมากกว่า
ได้ งั้นจะให้ฉันเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนล่ะ
ฉันไม่รู้
อาจารย์ครับ
โอ้ โอ้มังกรตกใจว่าครูกำลังเพลินเลยมีเรื่องอะไร
ผมเป็นคนต่อยฟุตครับ
มังกร เธอรู้ใช่ไหมว่าโทษมันคืออะไร
ผมทราบดีครับ
เล่าให้ครูฟังสิ
ผมบอกไปอาจารย์คงไม่เข้าใจหรอกครับ
ไม่รู้สินะมังกร ครูเองครูก็คิดว่าครูรู้จักเธอดี เพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วที่เธอมีเรื่องชกต่อยกันกับเพื่อน ก็เป็นเรื่องความรักเรื่องผู้หญิงอะไรทำนองนี้และครั้งนี้มันก็คงจะไม่แตกต่างจากเมื่อครั้งที่แล้ว
ผมขอโทษครับ
ถ้าเกิดว่าเธอไม่ยอมรับ มันก็แค่คาดโทษนะมังกร
ผมผิดเองครับ
ถ้าอย่างนั้น ครูก็คงจะเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องปลดเธอออกจากการเป็นประธานนักเรียน
เพราะฉะนั้น ถ้ายังอยากรักษาสถานะของมันไว้อยู่ ก็อย่าปล่อยให้ถึงจุดที่สสารกลายเป็นไอ เพราะมันจะลอย และหายไป
สสารที่เปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอ ถึงแม้ว่าจะทำให้มันกลับมาเป็นสถานะเดิมได้ แต่มันก็จะไม่เหมือนเดิม เพราะบางอย่างมันได้ลอยหายไป
คุยผิวเขาปิดบล็อกไปแล้วอะพี่คุยผิวนี่เขามีคนตามเยอะมากเลยนะทำไมต้องปิดด้วยอะเสียดายแย่เลย
เวลาไม่ใช่ยา แต่มันรักษาได้ทุกสิ่งนะ
นี่แพรวเป็นแฟนคลับพุทธขนาดนี้เลยเหรอ
เวลาที่เราไม่รู้จะหันไปหาใครอ่ะ การมีใครสักคนมารับฟัง แม้จะเป็นแค่ตัวหนังสือในหน้ามือถืออ่ะ มันก็ดีเหมือนกันนะ
หมูนี้ฉันเห็นเธอใจลอยแปลกๆนะ
ฉันน่ะเหรอใจลอย
ฉันเห็นเธอชอบโทรหาใครลับๆล่อๆด้วย
อ๋อ โทรคุยกับเพื่อน
ที่ผ่านมาพี่ดีกับผมจริงๆ คอยช่วยเหลือผมทุกอย่าง แต่ผมว่า เราคงไปกันได้แค่นี้จริงๆพี่ คือ ผมมีคนอื่นแล้วอะ ผมไม่ต้องการพี่แล้วผมอยากให้พี่เข้าใจสักทีอะ